เอาละครับก็มาอยู่กับผมสบเดคาโดซากาสนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับเกม The Killing Antidote หรือว่า The Killing Antidote ผมชอบเรียกแบบนี้นะมันเท่ดี ก็เกมนี้จะเป็นเกมแนวอะไร จะเป็นเกมยิงซอมบี้นะครับผม เกมใหม่ เกมยิงซอมบี้แนวเซ็กซี่ขยี้ใจเฮ้ยเซ็กซี่ยังไงเราไปดูกันนะครับผม story นะครับผม story mode มี challenge mode นะครับผม แล้วก็วันนี้ก็จะมาเล่น challenge กันก่อน อันนี้ก็จะมี Survival นะครับผม Challenge Survival จะมี 3 ด่านนะ Time Pass ก็ยังเล่นไม่ได้ Extreme ยังไม่มี Halloween นะครับผม จนผ่านคริสต์มาสมาแล้วก็ยังไม่อัปเดตคริสต์มาสเข้ามานะ ผมกลัวว่าเกมนี้มันจะหยุดอัปเดต แต่ว่าก็ขออย่าให้เป็นอย่างนั้นเลย แล้วก็มาเริ่มกันที่ด่านแรก Survival Easy ก่อนแล้วกันนะครับผม เพราะว่าผมก็เล่นมาไม่ได้เยอะอะไรนะครับเกมนี้ และอีกอย่างหนึ่งก็เป็นเกมใหม่ที่ผมแบบผมว่าผมชอบอยู่นะ ดูน้องสิ โอ้ เธอช่างสวยเหลือเกิน ก็จะมีให้เลือกประตูนะครับผม การเลือกประตูนี่ก็จะเป็นการระดับความยากนะ อันนี้จะยากสุดนะครับผม มีทุกชนิดเลยซอมบี้ ประตูนี้ก็มีทุกชนิดที่แต่ที่เป็นสีแดงจะเป็นแบบว่ามีแบบว่าร่าง2ร่าง3ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวพ่นระยะไกล ตัวคาน แล้วก็ตัวธรรมดา ผมเอาตัวธรรมดาก่อนดีกว่านะเพราะว่าเพิ่งเล่นนะครับผมเป็นเด็กใหม่ ผมแบบเด็กใหม่เวอร์เลยวิ่งโดดลงไปปุ๊บตายไหมเนี่ย ไม่ตาย โอเคนะฮะ ก็เก็บอาวุธก่อนเลย อาวุธนี้นะครับผมจะช่วยกันซอมบี้เวลาเข้ามาระยะ เข้ามาจะคุบคุณนะครับผม ก็กดเลข1ครั้งนะครับ จะสามารถเลือกอาวุธได้นะ โอเค ผมก็เจอปืนแล้วนะครับ ก็เก็บปืนก่อนเลย เก็บปืนพกนะ แล้วกดเลข1ครั้งนะครับผมเพื่อเลือกเป็นปืนนะ กดคลิกขวาเล็งนะครับผมก็ยิงไปเลยยิงไป1ละ2 3 4 5 6 7
为什么会变成这样？
ซอมบี้ Brain Smasher นะครับ อันนี้เป็นระเบิดที่ทำลายส่วนประสาทส่วนสมองที่สั่งการให้ซอมบี้ทำงานนะครับผม ก็เดี๋ยวดูอานุภาพของมันนะครับ แล้วก็เก็บของกันก่อนปุ๊บ นี่อะไร กระสุนปืนพก นี่นะครับผมยิงปุ๊บ ระบบนี้ก็จะมีหัวใจนะครับผมทางมุมขวาบนนะเลือด แล้วก็ stamina นะครับ stamina นี่อยู่ขวาบนนะ XP เหมือนกัน XP ก็จะอยู่ขวาบน
我可不要变成这样的怪物！
อันนี้เป็นพยาบาลนะครับผม กดใช้พยาบาลยังไง กดเลข2ครั้งนะครับ จะเป็น accessory ที่เป็นระเบิดกับพยาบาลนะครับผม ปุ๊บปุ๊บ อ้าวหมดกระสุนหมด reload แป๊บ นี่นะครับผม ถ้าซอมบี้มันร้องอย่างนี้แปลว่ามันกำลังจะชาร์จเรานะฮะ ก็เก็บของไปเรื่อยๆนี่กล่องนี้จะเป็นกล่องสำหรับของนะครับผมก็เก็บ อุ้ยตอนนี้ซอมบี้วิ่งมา โอ้โหโอ้โห โอ้โหยิงงี้
躺下吧。
อ๋อโซนิก อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้พี่เฮ้ยอ๋อซอมบี้ตบกันเองได้ด้วยนะครับผม เกลียดมากเลยซอมบี้วิ่งเร็ว ก็เก็บอันนี้มาเลยครับ UMP ใช่ไหมใช่ เก็บระเบิดมานะครับ เก็บระเบิดกด E กด E เป็นเก็บของนะครับผม เราก็เลือกเลข2นี่นะครับระเบิดอยู่นี่ เปลี่ยนเป็น UMP เลยนะครับไป
可怜的家伙。
แล้วตัวนี้ มีสีฟ้าอยู่บนหัวนะครับเป็น XP นะครับถ้าเก็บแล้วเลเวลจะอัพ แต่ว่าไอตัวนี้มันก็จะเลือดถึกขึ้นด้วยนะ เนี่ยตัวเนี้ยนะครับ ตัวที่มี ไดมอนด์เพชรอยู่บนหัว ยิงอะไรครับ ตาย อันนี้ก็จะเป็นปืนลูกซอง เก็บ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 เฮ้ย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 อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา
再见。
โอ้ตายยาก มันยิงนัดเดียวไม่ตายนะที่หัวตัวนี้นะครับถ้ามี สีฟ้าอยู่บนหัวนะแต่ถ้าเป็นสีแดงนี่คือต้องยิง3นัด ตายไปซะ
再来，叫你脑袋开花！
ก็เก็บกล่องก่อน เก็บกล่องนะครับผมได้ระเบิดมา ยิงไปซะ เก็บพยาบาล อันนี้ระเบิดวางพื้นนะ หรือว่าแท็บบอม เก็บให้หมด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  นี่มีถังแก๊สด้วยนะครับ ลูกโม่อยู่นี่นะฮะ เกมนี้ก็จะเป็นเกมยิงซอมบี้แล้วก็เก็บชุดนะสะสมชุดนี่ไงหัวแดง นะครับ แล้วอันนี้เป็นรองเท้าปุ๊บเราได้รองเท้าใหม่แล้วนะฮะ
尝尝姐的厉害！
ไอหัวแดงนี่มันจะถึกกว่าหัวฟ้านะ อันนี้ก็รีเลือดไวเอารีเลือดไวไม่รู้เอาทำไม เอาไปก่อน แล้วก็เก็บได้กระสุนลูกซองมานะฮะ นี่นะครับผมระเบิด ปุ๊บระเบิดวางพื้น ก็ถ้าศัตรู ซอมบี้เข้ามาในระยะก็จะโดนระเบิด ตุยไปเลยตุยเย่ ซอมบี้เว็บนี้หมดแล้วยัง หมดแล้วใช่ปะโอเค หมดแล้วนะครับผมแล้วก็ทำการวางระเบิดดักไว้ก่อนเลยโบ๊ะ แต่ระวัง ตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็รอแต่ซอมบี้เดินเข้ามา ต่อไปผมจะใช้ลูกซอง ดูน้องครับ ปึ๊บแล้วก็เก็บกล่องนี้มันจะเปิดไม่รู้ทุกๆกี่นาทีนะครับผมแต่ว่ามันจะเปิดใหม่นะ ยิงไปเลยลูกสองXP คูณ2ถ้า level up มีโอกาสได้ชุดด้วยนะครับผม ชุดใหม่นะ นี่ level up จะได้ชุดใหม่ด้วยนะครับแต่ผม เราก็กดอุ๊ย อุ๊ยเซ็กซี่เกินเฮ้ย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  เฮ้ย พี่ก็เซ็กซี่เกิน
丑八怪！
นี่ครับก็เก็บเพชรจะ level up อุ้ย อุ้ย นี่ครับผมเก็บมีดจะใช้ประโยชน์อย่างนี้นะ อุ้ยกระสุนหมดวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน เฮ้ย ไม่ไหวแล้วไปปึ๊บระเบิดลูกเปี้ยง น้อยนา นี่กางเกง
再来呀！
มาแล้วโอ้ปิดมิดชิดเลย ลดความเซ็กซี่ลง นี่แล้วก็เอาระเบิดนี้นะครับผม Zombie Brain Smash จะเป็นระเบิดที่เอาไว้ทำลายศูนย์ประสาทของซอมบี้แต่ไม่ทำลาย แต่ไม่โดน damage แก่เรานะครับผมก็คือแต่ถ้าเป็นระเบิดเนี่ยสองอันเนี้ยเราโดนแล้วตายได้เลยนะฮะแต่อันนี้ไม่เป็นไรแล้วก็ระยะกว้างด้วยนะ โกงครับผมระเบิดนี้ โคตรโกง เอาไว้เคลียร์ซอมบี้แบบเยอะๆอย่างนี้นะดูนะไป ปุ๊บนะครับ บูมหมดตี้นะเหลือตวง ก็ reload ไปเลย ปุ๊บ นี่ก็เดินแบบเท่ๆเล็งยิงไปเลย
你们这些可怜的家伙！
ตัวสุดท้ายแล้ว จบแล้วครับ นี่นะครับผม ด่าน easy เวลาจบด่านนะครับผมก็จะ มันก็จะให้ชุดมาด้วยนะ สังเกตนะครับด่านนี้ฟาร์มอะไร เกมนี้ เราเล่นเพื่อเก็บชุดเป็นคอลเลกชันนะครับผม ได้หูกระต่ายมา Survival ด่านแรกนี้จะให้เป็นหูกระต่ายมานะครับผม เป็นชุดกระต่ายสีเงินนะ โอเคถ้าท่านผู้ชมชอบเกมนี้หรือว่าอยากให้ผมรีวิวเกมนี้ต่อก็ คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมกดไลค์ถึง5ไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะจ๊ะแล้วก็ไปเจอกันคลิปต่อไปเลยจ้า ไว้เจอคลิปต่อไป จะเป็นอะไรไปดูกันอย่าพึ่งบ้าเลยโอเคเจอกันจ้า